สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการใช้งานของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน ซึ่งวันนี้ครับทางรฟม.ก็ได้อนุมัติสั่งจ้างก่อสร้างรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงส่วนต่อขยายทั้ง2จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นไปทางฝั่งของศาลายา และก็ไปทางฝั่งของธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โดยจะมีการเซ็นสัญญาภายในเดือนหน้าครับเดือนกุมภาพันธ์และจะเริ่มก่อสร้างภายในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้แหละครับวันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ MRT สถานีบางซื่อครับ จุดนี้ก็จะเป็นสถานีใต้ดิน โดยสถานีในจุดนี้ก็จะเชื่อมต่อกับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์โดยวันนี้ล่าสุดเลยนะครับ ทางบอร์ดของรฟท.ก็ได้อนุมัติสั่งจ้างก่อสร้างรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงส่วนต่อขยายแล้วครับ แอดเองก็เลยเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมกัน จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปถึงสถานีตลิ่งชันเลยครับของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน ตอนนี้แอดขึ้นจากใต้ดินมาที่ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้านหน้าจุดนี้จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง โดยรถไฟฟ้าสายสีแดงชานเมืองในจุดนี้จะมีไปถึง2จุดเลยนะครับ ถ้าเป็นสายสีแดงเข้มปลายทางปัจจุบันก็จะอยู่ที่รังสิตครับ ส่วนถ้าเป็นสายสีแดงอ่อนก็จะไปถึงที่บริเวณของสถานีตลิ่งชันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้เหรียญโดยสารมาแล้วครับ ลักษณะก็จะเหมือนกับเหรียญของรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นั่นแหละครับ แอดเองก็ตอบตามตรงนะครับว่าแอดใช้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงก็หลายครั้ง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายสีแดงเข้มครับไปทางรังสิตไปทางดอนเมือง แต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนไปถึงสถานีตลิ่งชันเลยครับ โดยด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าสู่ชานชาลาที่ 9 แล้วก็ชานชาลาที่ 10 ส่วนถ้าจะไปทางดอนเมืองไปทางรังสิตก็ต้องใช้ชานชาลาที่ 3 ครับด้านหน้าจุดนี้จะเป็นทางขึ้นสู่ชานชาลาที่ 9 แล้วนะครับ จะไปทางตลิ่งชัน ยังไงขึ้นมาชมบรรยากาศบริเวณชานชาลา 9 กันเลยครับ ตอนนี้แอดขึ้นมาที่ชานชาลา 9 แล้วครับ รถไฟก็ยังไม่มานะครับ โดยถ้าเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนที่เราจะเดินทางกันในวันนี้ ก็จะมีแค่ 4 สถานีครับ เริ่มที่สถานีในจุดนี้ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ถัดไปจะเป็นสถานีบางซ่อน สถานีบางบำรุ และก็สถานีตลิ่งชันแล้วครับ ส่วนถ้าเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม จุดนี้จะมีถึง 10 สถานีเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ในจุดนี้ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ถัดไปจะเป็นสถานีจตุจักร สถานีวัดเสมียนนารี สถานีบางเขน สถานีทุ่งสองห้อง สถานีหลักสี่ สถานีการเคหะ สถานีดอนเมือง สถานีหลักหก และก็สถานีรังสิตแล้วครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนก็มาถึงชานชาลา 9 แล้วครับ จากจุดนี้นะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ รถไฟฟ้าก็จะวิ่งตามแนวเส้นสีแดงลักษณะแบบนี้เลยครับ จะผ่านทั้งในส่วนที่เป็นคลองประปา เชื่อมต่อกับ MRT สายสีม่วง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เข้าสู่สถานีบางบำรุ และก็ไปถึงสถานีตลิ่งชันเลยครับ คนใช้บริการตอนที่แอดมาถ่ายคลิปประมาณ 16 นาฬิกาเกือบ 17 นาฬิกาก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ด้านบนเหนือเก้าอี้นั่งก็จะมีจุดวางสัมภาระด้วยนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดง โดยตอนที่แอดถ่ายคลิปอยู่รถไฟฟ้าก็ออกจากจุดนี้ครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากที่นี่ประมาณ 16 นาฬิกา41 นาทีไปถึงที่สถานีตลิ่งชันก็ 16 นาฬิกา56 นาทีครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วพอสมควรเลยครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าก็ออกจากสถานีมาแล้วครับส่วนขบวนในฝั่งตรงข้ามกันจุดนั้นก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มที่มุ่งหน้าไปทางรังสิตโดยที่รถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มก็จะมีงานก่อสร้างส่วนต่อขยายเช่นกันนะครับจะเป็นส่วนต่อขยายที่วิ่งในระดับพื้นดินตลอดแนวมีทั้งหมด4สถานีครับเริ่มตั้งแต่สถานีคลอง1สถานีมหาวิทยาลัยกรุงเทพสถานีเชียงรากและก็สถานีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับโดยจะมีระยะทางประมาณ 8.84 กิโลเมตรครับสำหรับโครงการก่อสร้างระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อนช่วงจากศิริราชตลิ่งชันศาลายาระยะทางประมาณ 20.50 กิโลเมตรมีโครงสร้างระดับดินนะครับจะอยู่ที่ 13.83 กิโลเมตรและโครงสร้างแบบยกระดับอยู่ที่ 6.67 กิโลเมตรรวมทั้งหมดนะครับ 9 สถานีได้แก่สถานีศิริราชสถานีบางขุนนนท์สถานีตลาดน้ำตลิ่งชันสถานีพระราม6สถานีบางกรวยกฟผ.สถานีบ้านฉิมพีสถานีกาญจนาภิเษกสถานีศาลาธรรมศพและก็สถานีศาลายาครับตอนนี้รถไฟฟ้าก็มาถึงสถานีบางซ่อนแล้วนะครับส่วนในฝั่งตรงข้ามจุดนั้นก็จะเป็นสถานีบางซ่อนของรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับโดยรถไฟฟ้าทั้งสองสายในจุดนี้ก็จะมีสกายวอล์กเชื่อมต่อกันนะครับส่วนจากจุดนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ตั้งของตลาดบางซ่อนและถัดไปอีกไม่ไกลสักเท่าไหร่รถไฟฟ้าก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่สถานีบางบำรุเป็นสถานีถัดไปแล้วครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าก็กำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับในจุดนี้จะมีถึง4สะพานเลยนะครับถ้าเป็นขวามือสุดจะเป็นสะพานพระราม7ถัดมาจะเป็นสะพานของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนจุดนี้แหละครับและถัดมาด้านซ้ายมือก็จะเป็นสะพานพระราม6เป็นของรถไฟทางไกลนะครับและถัดไปด้านซ้ายสุดก็จะเป็นสะพานของทางพิเศษประจิมรัถยาครับตอนนี้รถไฟฟ้าก็ข้ามมาสู่ฝั่งธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้แนวทางวิ่งก็จะค่อยๆลดระดับลงมาเข้าสู่ระดับพื้นดินเข้าสู่สถานีบางบำรุแล้วครับข้อมูลจากทางมติชนออนไลน์นะครับโดยวันนี้ครับ 29 มกราคม นายอนันต์ โพนิ่มแดง รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย รักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการรถไฟครั้งที่ 2/2569 เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2569 ที่ประชุมมีมติอนุมัติสั่งจ้างก่อสร้างโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อน ช่วงจากศิริราชตลิ่งชันศาลายา พร้อมสถานีเพิ่มเติม 3 สถานีวงเงินค่าจ้างนะครับจะอยู่ที่ 6,720 ล้านบาท และโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม ช่วงรังสิตถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต วงเงินค่าก่อสร้างรวมอยู่ที่ 6,057 ล้านบาท โดยนายอนันต์ได้กล่าวว่าสำหรับโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อน ช่วงศิริราชตลิ่งชันศาลายา ระยะทางจะอยู่ที่ 20.50 กิโลเมตร มีโครงสร้างระดับพื้นดินนะครับจะอยู่ที่ 13.83 กิโลเมตร และทางยกระดับ 6.67 กิโลเมตร รวมทั้งหมด 9 สถานีนะครับ ได้แก่สถานีศิริราช สถานีบางขุนนนท์ สถานีตลาดน้ำตลิ่งชัน สถานีสะพานพระราม 6 สถานีบางกรวยกฟผ.สถานีบ้านฉิมพี สถานีกาญจนาภิเษก สถานีศาลาธรรมศพ และสถานีศาลายา โดยพื้นที่ก่อสร้างส่วนใหญ่จะอยู่ด้านซ้ายแนวทางรถไฟ ใช้ที่ดินของรฟท.เป็นหลัก ไม่ต้องเวียนคืนที่ดินเพิ่มเติม นายอนันต์ได้กล่าวว่า ก่อนหน้านี้รฟท.ได้ออกประกาศเชิญชวนประกวดราคาจ้างในระบบอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา โดยมีผู้สนใจเข้ายื่นเอกสารประกวดราคา และเสนอราคาจำนวนทั้งสิ้น 4 ราย ได้แก่ 1. กิจการร่วมค้า UT 2. บริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่น จำกัดมหาชน 3. บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน 4. บริษัทอิตาเลียนไทยเดเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน โดยผลการประกวดราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ มีผู้ผ่านคุณสมบัติและเทคนิคครบถ้วน และผู้เสนอราคาต่ำสุดคือกิจการร่วมค้า UT ซึ่งประกอบด้วยบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัด และบริษัท Trusty Construction จำกัด เสนอราคาอยู่ที่ 14,720 ล้านบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ต่ำกว่าราคากลางที่กำหนดไว้ 14,729.70 ล้านบาท ตอนนี้รถไฟฟ้าก็มาถึงสถานีตลิ่งชันแล้วครับ ปัจจุบันก็จะสิ้นสุดแค่จุดนี้นะครับในส่วนของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อน แต่ในอนาคตก็จะสามารถต่อจากจุดนี้ไปถึงสถานีศาลายาได้เลยครับ โดยทางออกจากชานชาลาในจุดนี้ต้องลงมาที่ด้านล่างนะครับ ทางด้านล่างจะลอดใต้ทางรถไฟในจุดนี้ ไปโผล่บริเวณตัวสถานีตลิ่งชัน จุดที่อยู่ติดกับถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชันนั่นแหละครับ ส่วนด้านนี้มองถัดขึ้นไปในอนาคตช่วงเดือนมีนาคม ก็จะเริ่มก่อสร้างส่วนต่อขยายไปถึงสถานีศาลายาแล้วครับ จะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าจุดนั้นเป็นต้นไปสำหรับโครงการก่อสร้างระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้ม ช่วงรังสิตถึงมหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต มีระยะทางอยู่ที่ 8.84 กิโลเมตร เป็นโครงสร้างระดับดินตลอดแนว มีทั้งหมด 4 สถานีนะครับ ได้แก่สถานีคลอง 1 สถานีมหาลัยกรุงเทพ สถานีเชียงราก และก็สถานีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ โดยพื้นที่ก่อสร้างก็อยู่ด้านขวาของทางรถไฟ ใช้ที่ดินของการรถไฟเป็นหลัก และมีการเวียนคืนที่ดินบางส่วนประมาณ 14 ไร่ เพื่อก่อสร้างสถานีและทางเข้าออก โดยผลการประกวดราคาพบว่าบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน เป็นผู้เสนอราคาต่ำที่สุดอยู่ที่ 6,057 ล้านบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ต่ำกว่าราคากลางอยู่ที่ 1,064.96 ล้านบาทครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่ผมนำมาจากมติชนออนไลน์ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากต้นทางด้วยครับ ตอนนี้ผมข้ามมาอยู่ชานชาลาฝั่งติดกับถนนด้านนอกนะครับ โดยราคาค่าโดยสารที่เดินทางมาตั้งแต่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มาถึงสถานีตลิ่งชันในจุดนี้ก็อยู่ที่ 35 บาทครับ ก็อดใจรอกันนะครับสำหรับรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายในจุดนี้ โดยคาดว่าจะเซ็นสัญญาก่อสร้างช่วงเดือนกุมภาพันธ์และจะเริ่มก่อสร้างช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้เลยครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ